ฉันชื่อโรบินสวัสดีเราเจอกันหลายรอบแล้วโรบิน skip skip โอ้บ้านได้ลายนี้แล้วเนี่ย ว้าว
อะ
โอ้ฟาร์มสวัสดิกันนะเนี่ย ใครจะได้บ้านหลังไหนกัน เปิดมาวันแรกเราก็ต้อง ทักทายคนในเมือง28 คน อันไหนอันไหนทรายในแบงค์
อืม อืม
เฮ้ยแบงค์น่ากลัว
งงว่าทำไมทรายตัวซีด
น่ารัก
ไม่ใช่เขาอย่างนี้
ๆ นี่จ้ะ
มิ้นไปไหนอะ
ออกมาทักทายชาวเมือง
อ๋อ Has found นี่หว่า
ของเต็มอ่ะเอ้ยมัน1 ทุ่มแล้วเร็วจังไม่ทันทักทายชาวเมือง
แหลกอ่ะ
อ่ะแรกเลย
ปรับเกมรู Daylight Cycle
<laughs> ไม่น่ามี
Auto Run Show Portrait หาหีบเก็บของอยู่อะ มันคราฟไงวะลืม อ๋อ
ออกมาทักทายชาวเมืองยามดึก
รู้เลยอันนี้เก็บอะไร
โอ้แหลก
สวัสดี ดีคลีน นี่ชื่ออะไรเนี่ย
อ๋อเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีหีบได้ด้วย
ดีเชน
ใช่ จะ
สวัสดีป้าแพม สวัสดี กัส แล้วก็เอมิลี่
เอ้ย ทำไมใช้ขวานตีไม่ได้อะ
อืม
ตีได้ไหม
แหลกหรือเปล่า
ตี
จริงด้วยแหละอย่างนี้นี่
คุยถังขยะเดี๋ยว อ่ะแบงค์พิมพ์อะไรไป นี่เป็นอะไรให้ดูปะ
ดูพยากรณ์พรุ่งนี้
นอนดีกว่า นอนแล้วแบงค์นอนแล้ว
นอนอยู่นอนอยู่
ทำไมเกมไม่ save
เอ้ยจอมันดำนานเกินไปน่ากลัว
เอาแล้วเอาแล้ว กูรู้แล้วมันรอกูนี่แหละชัวร์
<laughs> เจอไหมเจอไหม
เข้าร่วมฟาร์มซอลอีกครั้ง
เขาลงฟังนาเกลือ
มีคนบอกว่าวิลลี่บอกว่าเพิ่งกลับมาจากไปทริปตกปลามาเขาบอกให้ไปที่ชายหาดซะหน่อย
ใช่เอ้ยไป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 เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป ชายหาดชายหาด ไม่ใส่แต่งตัวมาในนี่เลยอะไรนะไอ้ผู้ชายมันชื่ออะไรนะ
อืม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 
เอเลียสอะ
ที่มาอยู่ชายหาดเอาแบงค์แบงค์ไปไหนละ ตัวแบงค์ยังซีด <laughs>
<chuckles>
บอกแล้วให้ตากแดดบ้างโหมันทำฟาร์มนะต้อง แข็งแรงเดี๋ยวนี่อยู่ในบ้านไม่ได้ไปไหนเลย
เป็นโรค เป็นโรคไง
เฮ้ยมีเด็กให้ทักทาย
เป็นโรคไม่แบบแพ้แสงแดดอะ
ทักทายเด็กทักทายเด็ก
ทอมมี่ป่ะ อ๋อมันเป็น quest นี่
ใช่ใช่
วินเซนต์
คุณนักขยะ เฮ้ยมีเด็กอีกคน คนถังขยะ
ไอเด็กองุ่น
เนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง
คัตซีนนะ
สูบบุหรี่ริมทะเล
สุขภาพร่างกายจะไม่แข็งแรงนะครับ
เราจะได้ไปตกปลา แม่งดูดอกไปดิไม่เป็นไร มีอะไร หมาได้ตกปลาแล้ว
แบมบูเพ
ไปตกปลาแรกสุดยอด
เอาซุป
สุดยอดในความเร็ว
ไม่มีเหยื่อดิ
ฮะไม่ต้องใช้ได้เลย แค่อาจจะตกยากหน่อยเฉย
เซียนมาก
ใช่เหรอ
ผมเซียนตกปลาเกมนี้มาก
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
เนี่ยทรายเป็นแต่คนเซียนกันมีทรายตกไม่เป็นเด้อ
<laughs>
<chuckles> เอาวะ <chuckles>
เอ้ยทำไมฉันตกไม่ได้วะ
เข้าเก็บทุก
แต่ฉันทำฟาร์มจัดของได้นะ ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราจะมีตังค์เพราะของหมักดองแน่นอนฉันจะทำอย่างเต็มที่
ไปกันเลยตกสามตัว ไปทักทายคน เหลืออีก18คนไปทักทายเอ้ยสวัสดีทราย
ไปดีกว่ามันมีอะไรทำอีกไหมเนี่ย
ทรายปลอม อินเดีย เซม เพนนี อ้าว10 โมงเย็นแล้วเหรอเนี่ย แย่จังร้านปิดหมดแล้ว เฮ้ยนี่มันเฮลี่
นี่ Abigail Abigail แฟนเก่าผมเองครับ
<laughs> เวน
เดี๋ยวจะจีบ Abigail ใหม่ อยู่ในร้านปี่แอ
เฮ้ยสวัสดีพีเอ ลดราคาของให้หน่อย เฮ้ยสมาคมแม่บ้านมีให้ทักทายเต็มเลย
เออ โรบิน
ดีเลย มาอยู่ด้วยกันให้เราจัดการง่ายๆ จัดการ
เอ้ยยังไม่ทักทายปีแอร์เลยนะวะปีแอร์เอ้ย Abigail เปิดห้องอ๋อ
เข้าไม่ได้นี่ต้องเป็นเพื่อนกัน
ไปเข้าไม่ได้ เฮ้ย It's Mr.
ไม่ให้เข้า
Olio Laugh the new farmer <laughs>
เหลืออีก10 คน โรบินเปิดอยู่หรือเปล่าโรบินเปิดอยู่หรือเปล่าโรบินเปิดอยู่หรือเปล่า
เออ
เฮ้ยนี่ไงพ่อลูก
น่าจะปิดแล้วนะ7
พ่อลูกเดินอยู่ข้างนอกอยู่ตอนนี้ หน้าร้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
โอ้
<laughs>
Demetrius
อีกคนนึงชื่ออะไรนะมาลุกนะลูกสาวหรือเปล่า
Sebastian
มาลุกในห้องครัว
ไหนน้อง
มาลุก เฮ้ยโดนพ่อขวาง ออก <laughs> จากบ้านไม่ได้
<laughs>
<laughs> ออกจากบ้านไม่ได้
ทางเดินก็แคบเหลือเกิน
<laughs>
อ้าวกูไปทักทาย
ติด
Demetrius อีกแล้ว
<laughs>
เฮ้ยโดนลูกขวาง
ดีโร
<chuckles>
<laughs> สวัสดีโรบิน
อย่าเพิ่งมาโรบิน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้คนเหมืองมันมีคนเหมืองอยู่คนหนึ่ง
ไอคนที่มัน ไร้บ้าน homeless เอ้ยเขาเรียกไม่เรียก homeless เขาเรียกอะไรนะมีวัฒนธรรมการอยู่ที่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนเรา
ไม่ อยู่อะ
ใช่เพราะว่าถึงสร้างบ้านให้เขาเขาก็ไม่อยู่อยู่ดี
เฮ้ยนี่ไง
A stranger hello อะไรนะเทคทิป
Linus Tech <chuckles>
เหลือกี่คน
<chuckles>
6 คนเลย อยากลงเหมืองแล้ว
กลับบ้านมานอนทุกคนน่าจะนอนหมดแล้ว ทำไงถึงได้ลงเหมืองอะ
มันต้องรอวันที่เท่าไหร่เนี่ยมันจะไอ้นี่ให้
ตอนนี้มันกำลัง
ตอนนี้มันจะมีนี่ขวางอยู่มีอะไรนะ
อ๋อ
หิน
มีหินขวางอยู่
มันกำลังไอ้นี่
วันที่5หรือเปล่า
โยนทิ้ง
กำลังมีคนทุบหินให้เราอยู่
โยนให้หมดเอาเงินอย่างเดียวตอนนี้เอาเงิน มืดจังเลย ที่นี่ในนี้มืดจังเลยครับ
อุ๊ยชายหาดสว่างเชียว
อันไหนบ้านใครเนี่ย บ้านหินในบ้านใคร
อันนี้บ้านเขาอันนั้นบ้านแบงค์
อันนั้นบ้านผมเองครับ บ้าน Cobblestone
เดี๋ยวเรามอบแสงสว่างให้แบงค์ จงปลาบปลื้ม
เย่ เดี๋ยว monster เกิด อืม
<laughs>
ให้ไลท์เลเวลอยู่พอดี <laughs>
ว่าไม่ใช่แหละ คนละเกมหรือเปล่า
Has gone to bed นั่นดิงงไปหมดแล้ว
รวยแล้วรวยแล้วอย่าง
ไปตกปลากันเยอะๆเลยคนตกปลาได้อะ
เย่
<laughs> วันนี้ไม่ต้องรดน้
อุ๊ยฝนตกแน่
ว้าว
ำเฮ้ย GM
ตกปลาดีกว่าไม่รู้ทำอะไรแล้วชีวิตนี้
วันแรกๆมันจะว่างๆอยู่แล้ว วันเดี๋ยววันสักพักนึงก็จะแบบเฮ้ยทำไมเวลามันน้อยจังวะวันหนึ่งอะไรเงี้ย
เออเนาะ
ปิดทำการวันพุธ
ชีวิตก็อย่างงี้นี่หว่า
จริง วันนี้มี quest อะไรปะ
เฮ้ย
ทำมีทิศเห รอ
Help wanted Does anyone have extra amethyst lying around
เพิ่งเล่นมา3 วันจะไปมีได้ไงวะ
Sebastian
<laughs> ฮะเพิ่งเล่นมา3
<laughs>
วันจะไปมีได้ไงเนี่ย มีใครลืมอีกกัน
เหลือ
ลีอาเออใช่ลีอา
8 ครับ
ลีอาจำได้ว่าออกจากบ้านช้า มีใคร
ไอ้นี่ยังไม่คุยเลยนี่หว่า
ฮาฮาวิหมอฮาวิเออเอ้ยอันนี้ใครอะ
เฮลี่
เชนอันนี้ถ้าคุยแล้วนี่เชน หมอเปิด9 โมง วิธีคุยกับหมอต้องเดิน วน
โอ้ยตกไม่ได้อยู่ดีมีตัวซีก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ใส่ไม่มีทักษะในการเดาคาดเดาการเดินทางของปา
อันนี้ทรายใส่แว่นอยู่ปะ
ใช่ไม่ได้ใส่
เออว่ะ เอ้ยได้ว่ะ แบบฟลุก <laughs>
อาเป็นไงแปลว่าแว่นช่วยแว่นช่วย
ไม่ได้ใส่กัน
ไม่ได้ใส่อะ
อ้าว
เอ้ยแค่พูดถึงไง แค่พูดถึงเวทมนต์ของแฮร์รี่ก็ไอ้นี่แล้ว ช่วยทำให้ตกปลาได้
ไม่ โอ้โห
โอ้ เวทมนต์มีอยู่จริง
จริง
แล้วเมื่อไหร่ ชื่ออะไรนะ ลีอาออกจากห้อง
โหรีอาออกบ่ายเลยวะน่ะ
สวัสดีนายก
บ้านนี้เขาเอาเก้าอี้ตั้งขวางทางเดินทำไมวะ
ว่าไหน
บ้านเฮลี่
นะ เซมสมิธ อีก5 คน ขาดใครวะ นึกไม่ออกใครอะ เหลือใคร
ท่านรัฐมนตรีไปไหน
เอมิลี่ก็จะคุยแล้ว
วินนี่ใครอะ เอมิลี่ยังเอ้ย
เอมิลี่
ยังเอ้ยสองคนนี้ยังไม่คุย
เอมิลี่กูคุยแล้วไม่เหลือใครมาเนี่ย เฮลี่ก็เหมือนเมื่อวานเจอเลย ปลาย อ๋อเอเลียสไงเอเลียสเมื่อวานไม่ได้เจอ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 
เหลือหกละ
เอเลียสเอเลียส
ใครวะ
เอเลียสไอคนที่อยู่ที่ชายหาดเนี่ยที่อยู่บ้านชายหาดเดียวๆคนเดียว ไวอาอยู่ไม่ออกจากบ้านเลยนะเอเดน มีเอเลียสกับ ลีอาสองคน ไม่เหลือสามคนอยู่ดิไอ้สามคนใคร สปายระวังรอ ทุกคนอยู่นี่หมดเลยนะ
เอเลียนเมื่อวานเราคุยกันไปว่าไม่เป็นไร
เอลลี่
เฮ้ยเฮ้ยปลาทะเลปลาทะเลมันดิ้นปลาทะเลมันดิ้น
เอ้ยความหวังหมู่บ้านต้องตกให้ได้เยอะๆนะ
1 hour later.
เออเฮ้ยลีเอาจากบ้านแล้วเย้ เอเลียสไม่ออกจากบ้านเลยเหรอเนี่ยเยี่ยมเลย
ดีอาอยู่นะ
กำลังเดินมาเข้าเมือง แต่เอเลียสจะไม่ได้เจอวันนี้
ได้เจอเอเลียนมันออกมาเย็นๆหน่อย
นี่มัน5 โมงเย็นแล้วนะ
ไม่มันออกมาเย็นๆมันจะมาอยู่ตรงเมื่อกี้ตรงสะพานเมื่อกี้ เดีย เรามาคุยกันดีกว่านะ
Nice to meet you เป็นร้านอาหารเกาหลี เหลือใคร
ใครที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้
เหลืออีกสี่คน
เวลไฮ
สี่คนนั้นคือ
อื
มีเอเลียสหนึ่งก็เหลือสามมีเอเลียสหนึ่งก็เหลือสาม
ม อืมอืมอืม
คิดไม่ออกอะสามคนใครอ่ะ
เอ้ย
คิดไม่ออกอ่ะใครวะ
มี cutscene เฉย
เฮ้ยไอ้นี่ไงนี่ใครวะเดี๋ยวนะ ใช่ปะอเล็กอเล็กเอออเล็ก
โอ้
เออสามคนมาเหลือสามคน
Donate to Museum
เฮ้ยอ๋อไอ้นึกออกแล้วไอ้นี่ไงป้าสองคนป้าลุงใช่ไหม เอเวอลิน แน่เลย
ลุงป้าน้าอา
ใช่ปะใช่ปะเฮ้ยเหลือคนเดียวเว้ยเย่ ก็คือ เอเลียส <laughs> เที่ยวไม่ออกจากบ้านเลยผมจะ1 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวตกปลารอได้พาเอเดสจะเอเดสจะออกมาหรือว่าฝนตกเอเดสไม่ออกมาเลยวะลืมแล้ว
ไม่น่ามีใครออกมาแล้วดิทีนี้ ดึกแล้วอะ
เอ้าครบตั้งนานแล้ว
แต่ได้ครบแล้วเหรอ
อืม
ว่ามันใส่คนครบเร็วจัง เฮ้ยมีหีบมีหีบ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  เออหีบ
หินมากมายหรือเปล่า
ที่เต็มเลยนะเบล10 อันเหรอ แย่นะที่เต็ม ที่เต็ม เอ๊ะเบลเดี๋ยวก็ได้เพิ่มโยนทิ้งไป นี่ ยังไปถ้าได้ยินเสียงคนเปิดประตูบอกเลยนะ
<laughs>
มันไม่ได้ออกมาแล้ว เฮ้ยปลาอะไรอ่ะดิ้นดิ้นแรงดิ้นแรง ตกปลาท่ามกลางความมืดมิด โอ้ยปลาดิ้นเยอะปลาดิ้นเยอะ
ปลาดินเยอะ
ปลาอะไร ดิ้นเยอะ
ไปดีกว่า
ไม่ใช่ปลาบอสใช่ไหมไม่ใช่หรอกปลาบอสมันดิ้นเยอะกว่านี้
นอนแล้ว
เอ้ยแต่ตัวมันสีเขียวปลาบอสปะเนี่ย โอ้ยให้กูตกจะให้ฉันตกกี่นาทีฮะ นิดเดียว นิดเดียว please
อื
ปลาอะไร
ม
โอ้ปลาไหล
ปลาอาจิ
เอาปลาไหลมา เอาเลยเอาแซปออกแล้วกัน
Dream
ปลาไหลตกยาก
มีแซปมีไฟนะ
โอเค เดี๋ยวก็ได้อีกเนี่ยตัดต้นไม้ก็ได้นะครับ แต่เที่ยงคืนแล้วมันไม่ออกมาไม่น่าออกแล้วละเอเลสลาก่อน ปกปักปกปักปกปัก
เฮ้ย Energy ยังเหลือ
ยี่เหลือตัดต้นไม้ <laughs> เอ้ย1:40แล้วไปละ ไปแบงค์ไปนอนแบงค์แบงค์ไปนอน
50 แล้ว 50 แล้วแบงค์
ทำไมอะ อ๋อมันจะหลับอย่างงี้ได้เหรอ
มันไม่ได้หลับมันเป็นลมเว้ย
อ๋อ เฮ้ยเวลตกปลาอัพ
กูได้ไหม
ดีจังเลยนะพวกตกปลาเนี่ย
โอ้โฮ
ได้แค่นี้เลย ตกปลาได้สัก10,000ต่อวัน เหมืองมาอย่างเนี้ยยังไม่ใหม่
ไก่ขันไก่ที่ไหนขัน
เฮ้ย ไก่บ้านอันนี้ปลาแผ่ว
เฮ้ยกันเถอะ โอ้ ได้เงินได้เงิน ไปบริจาค museum มา
อ๋อ
มีจดหมายด้วยว่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ Someone dropped you off at the clinic last night โอ๊ยอ๋อเป็นลมนี่เอง
<laughs> คำถามคือใคร
แบงค์
ถ้าเราสองคนนอนอยู่ที่ฟาร์มแล้วใครเป็นคนพาแบงค์ไปคลินิกวะ
เออนั่นดิ
เนี่ยหัว เอ๊ะเอเลียสออกจากบ้านแล้วดีกว่า
เอเลียส
บีสตาร์เตอร์
นะ
เอาสัก5 cauliflower สี
เอ้ยไอคนนี้เหมือนคุยแล้วนี่
potato ทิวลิป
เออเอเลียสคุยแล้ว
อะไร kale ไอเนี่ยแหละไอ ลีอา แจส
อาไม่คุ้น
ซื้อให้ครบลีอาที่บ้านอยู่ใต้เนี่ยบ้านมานี่
เนี่ยอยู่ไหน
มันลีอาตอนนี้อยู่ใต้บ้านเรา ไม่มี
เฮ้ยแอบิเกลมา อะไร
<laughs> ที่เนี่ยตังค์หมด เฮ้ยกูต้องไปหานี่ดีกว่าไอ้นี่อยู่ไหนอ่ะ ไอ้นี่ไปไหนแล้วอ่ะไอ้ คนที่บ้านชายหาด เอเลียสเอเลียสนี่ไงเอเลียส hello วิดดี้
อืม
ครบแล้วนี่
อืม
เอ้า เอ้า อ๋อเอเลียสไงเอเลียสเมื่อวานไม่ได้เจอ เหลือใครมีเอเลียสหนึ่งก็เหลือสาม ตกปลารอได้ป่ะเอเลียสแต่ว่าเอเลียสจะออกมายังไปถ้าได้ยินเสียงคนเปิดประตูบอกเลยนะ เอเลียสเอเลียสนี่ไงเอเลียส28 7 28เอ้าเอเลียสคุยแล้วเหรอเอ้าแล้วขาดใครทางนั้นนะคนหนึ่งอะวัด
ง่วง
อ้าวเฝ้ารอมาตั้งนาน
ไม่รู้อะ
ใครอะทางนั้น
บอดี้หรือเปล่า
คุณลุง
เอ๊ะลีอาเหรอคุยลีอายังปะเนี่ยลีอาแล้วเปล่า
ล้างบาร์
เออมันจะไม่คุยกับลีอาเลย เออเอ้ยลีอาจากบ้านแล้วเย้ Nice to meet you นี่เป็นลีอาแน่ๆเลย จำได้ว่าลีอาชอบสลับ อ่ะไม่ใช่ลีอาเหลือใครอะทั้งนั้น เหลือใครอะ แม็กซ์สมิธแน่เลยโอ้ไม่ทันแล้ว4:00 4:50แล้ว แม็กซ์สมิธยังไม่น่าเหมือนจะยังไม่เคยเจอมัน
ไอ้คิมคุยแล้ว
กูน่ายังกูน่ายังกูน่ายัง ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ <laughs> งงว่าส่วนไหนของฟาร์มที่กูยืนเดินอยู่ <laughs> ขึ้นอยู่ตรงต้นน้ำเองสินะ
ทำไมง่วงขนาดนี้วะเนี่ย
มันซื้อซีดไงต้องเก็บไปครบทุกเมล็ดพันธุ์
เฮ้ยเอเนจียังเหลืออะไรอะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแบงค์ <laughs> ไม่มีเงินจ่ายค่าหมอนะ
เดี๋ยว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  เฮ้ย
<laughs> นอนบ้านแบงค์
ใครมันตื่นมาในบ้านเดียวกันวะ
<laughs> นอนบ้านแบงค์
เอ้า
เอ้ยแมวได้เราได้แมวแล้วแหละ
ใช่เลย
เฮ้ย
น่าเศร้าถูกทิ้ง เอ้ย will you adopt this cat? No. <laughs> เราจะไม่รับเลี้ยง <laughs> ตั้งชื่อว่าอะไรดี น้องแบงค์ Little น้องแบงค์ you be a good kitty นะโอเค
โอเค
แมวส้มแมวส้ม
Large Mouth Base คืออะไรว่าปลาเหรอ
ได้อะไร โจจ้าหมา customer มาโจจ้าหมาโฆษณามาแล้ว เพื่อนเรามา รดน้ำรดน้ำเฮ้ยได้ achievement อะไรอันนี้ เดดี้คู farming level 1ก็ตกลงกูเหลือใครคนหนึ่งวันนี้
กำลังทำ quest อยู่
อ๋อ blacksmith เออไปหา blacksmith นี่หว่าใช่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 
อ๋อมันต้องขึ้นไปข้างบนนี่หว่าเมาเอ้า
เอ้ย
cutscene อะไรเนี่ย
คัสซีน
กูออกกูเดินมาแล้วก็มันติดมันดึง cutscene มาดิ อันนี้เฉยอันนี้เป็น cutscene ที่ไอ้ลูวิสมันพา
มีการถาม
มาดูอันนี้เฉย
บันเดิลนะ
พามาดูว่า เราจะบังคับให้นายทำ bundle นะอะไรอย่างนี้
Enter
ต้องไป investigate community center
Investigate
ก็จะเจอ bundle ให้ใส่
อันนี้ Mayor ป่ะนะลิส
ใช่ใช่ จอห์นเมเยอร์ ภารกิจ Last Mouse Base
เออรับมาแล้ว
เดี๋ยวไปหาอันนี้ก่อน คลินต์ คลินต์จังเลยคลินต์สุดๆคิดมาก
โอ้โน เนี่ย คลิน
ๆอ้าวแบงค์หลุดละ
แต่มันทำ quest มันคลินอืม
ครบยังไง อ่ะไม่ใช่คลินต์ใคร คือใครคนหนึ่งอะ ใครอีกคนหนึ่ง
1 hour later.
จะมีใครที่ลืมทักทายอีกนะ
ไหน
ตั้งหนึ่งคน
แต่ดีก็แค่ไปดูในหัวใจมันไม่มีบอก
เออใช่จริงด้วย ลืมแหละ อ้าวไม่เคยคุยกับอบิเกลเหรอเนี่ย ใครก็ปักทอสเลยเรียงหมดเลย
อุ้ยอาบิเกล
ไปคุยกับบิเกลจะได้ครบๆสักที
อาบิเกลเพิ่งกลับบ้านปีแอร์เมื่อกี้นี้
เอาไม่ทันอะไรดี
เดินผ่านกันมา
พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้
โอ้เน็ตอ้อ
<laughs>
ไม่นะแล้วแบบมันจะต้องเป็นตอนที่แบบมันดึกๆตลอดเลย
เอ้ยใครเอาเก้าอี้ขวางทางประตูบ้านแบงค์ไว้อย่ารู้นะ
<laughs>
อ้าว แบงค์ไปนอนไหน <laughs> ยังบอกแบงค์ไปนอนบ้านกูแทนนะ
ใช่แน่
ใช่ นอนบ้านเพื่อน
ว้าว farming level 1
เก็บของป่า ทำเหมือง ทำฟาร์ม
อ๋อสายได้ภารกิจเก็บลงเหมืองด้วยกันมีใครไม่กดโอเคอ่ะ
โอ้
ๆแบงค์แน่เลย <laughs> คนเดียว
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
เหรอ
อ๋อกำลังโหลดกำลังโหลด ได้ skill มาสามอันเลย
อ้าว ไม่ใช่กำลังโหลดแล้วนะกำลังหลุด
อ้าว กำลังหลุด
เฮ้ยมีเงินตั้ง1,500เอ้ย วิสาชวนเราไปบ้าน พี่ไงลูกสาวนายอยู่ไหนเราจะคุยกับลูกสาวนาย
<laughs>
ลูกสาวนายไม่อยู่เหรอ อ้าว ลูกสาวนายไปไหน อ๋ออยู่ในห้องครัวโอ้ ขาดใครวะนึกไม่ออกใครอะ เหลือใคร เหลือใครวะเนี่ยเหลือใครคิดไม่ออกใครวะแล้วขาดใครทั้งนั้นนะคนหนึ่งอะเหลือใครอะตกลงกูเหลือใครคนหนึ่งวะเนี่ย เย่ครบแล้ว
ดีใจด้วย
นี่ดูซิว่าที่บ้านเรามันสามารถ ตกปลาได้เลยหรือเปล่าอ้าวโหแมวเดินริมน้ำ
กินปลา
กินปลาร้อนท้อง เอ้ย
โอ้ยตกปลาได้ที่บ้านได้เลยใช่ไหมเยี่ยมเลย
ใช่ บ้านเราลิงก์กับทะเลไม่ใช่หรอ
เอ้า
อะไรไป
เก็บละพาสนิป
ไอ้แบงค์เอารัดเมารัดเมา
เอ้ยมีด้วยเหรอ
มีสองตัวมาสองตัว อ้าวไปไหน
เอาไปไหนอะ
<laughs> ให้
เอ้า <chuckles> เดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้
<chuckles> อุ้ย ไปเลย
<laughs> เย่ เออโจจ้าโคล่า
เอ้ยอาหารเป็นหีบสีชมพูแล้วกัน สีฟ้าก็ของทะเล เหมืองเป็นสีเทาแล้วก็สีเขียวเป็นเกี่ยวกับต้นไม้
มันได้ขยะเยอะ
ฮาร์ดวูดนี่ไม่ว่ายังไงเราก็ยังตัดไม่ได้ถูกปะ
ใช่ เอ้ยดีกว่าไปปลาทะเลสามารถตกที่บ้านได้เลยว่ะดีเลย
ไม่ต้องถ่อไปที่นู่น
แต่ไม่รู้ครบทุกชนิดหรือเปล่า ไม่ได้แอนโชวีเนี่ย
แอนโชวี
อุ้ย แย่แล้วเหนื่อยเกินไป Energy ไม่มี เดินอย่างอึดอัดเข้าบ้าน
เฮ้ยมันเริ่มง่วงแล้วมันเริ่มง่วงแล้ว
เอ้ยวันนี้ save เร็วจัง